สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog tv นะครับนะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเล่มที่สามสิบสี่ สำหรับคลื่นพลังงานชนิดนี้เสี่ยวเหยียนรู้สึกได้จากบนร่างของเหยาเฉินบ่อยครั้ง นั่นคือคลื่นพลังงานพิเศษซึ่งมีอยู่ในร่างของผู้แข่งกล้าระดับเทพยุทธเท่านั้น แม้คลื่นพลังของกลิ่นอายสายนั้นจะจางมากแต่กลับแสดงให้เห็นว่าเจ้าของกลิ่นอายสายนี้อย่างน้อยๆต้องบรรลุถึงระดับ ยอดเซียนพยุทธแปดรอบขึ้นไป หากไม่เนี่ยคงไม่มีทางครอบครองคลื่นพลังงานระดับนี้ สมกับเป็นมหกรรมการค้าระดับสูงสุดของทวีปมัชฌิมถึงกับดึงดูดผู้แข่งกล้าระดับนี้มาได้เสี่ยวเหยียนอุทานชื่นชม พวกนี้ยังเป็นแค่กลิ่นอายเท่าที่เขาเนี่ยจับสัมผัสได้เขาทราบดีว่าที่นี่ต้องยังมีกลิ่นอายบางส่วนที่แม้แต่เขายังจับสัมผัสไม่ได้ และเจ้าของกลิ่นอายเหล่านั้นคำเรียกขานด้านหน้าสุดจะต้องมีคำว่าเทพอย่างไร้ข้อกังขา ฮ่าฮ่าฮ่านี่ยังแค่ส่วนหนึ่งรอให้เข้าไปตรงนั้นก่อนเจ้าถึงจะพบว่าระดับสูงสุดที่ว่านั้นเนี่ยสมคำร่ำลืออย่างแท้จริง เย่าเฉินในรูปเขานะครับหัวเราะล่าก่อนกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง เมื่อเข้าสู่พื้นที่ผืนนั้นต้องเก็บงำกลิ่นอายไว้บ้างที่นั่นมีผู้แก่งกล้ามากหน้าหลายตาค่ายสำนักเร้นลับบางส่วนแม้ชื่อเสียงไม่เรื่องลือแต่ในสำนักอาจจะมีตาเฒ่าใหญ่เท่าระดับเทพยุทธก็เป็นไปได้ ฉะนั้นเนี่ยไม่ต่อแยได้เนี่ย จงอย่าต่อแยเด็ดขาด เห็นท่าทีขึงขังของเหยาเฉินเนี่ยพวกเสี่ยวเหยียนนะสามคนเนี่ยพยักหน้า หอดาวตกแม้รุ่งเรืองขึ้นอย่างก้าวกระโดด แต่ ส่วนใหญ่เป็นเพราะฐานะนักปรุงโอสถและพลังฝีมือระดับกึ่งเทพยุทธของเหยาเฉินหากไม่แล้วเนี่ยหอคอยดาวตกก็เป็นได้แค่กลุ่มอิทธิพลระดับเดียวกับหอวัชระวายุ กลุ่มอิทธิพลนะครับนะระดับนี้เนี่ยทอดตาทั่วทวีปมัชฌิมไม่กล้าพูดว่ามหาศาลแต่ก็มีอยู่ไม่น้อยทีเดียว แน่นอนถ้าคนอื่นเป็นฝ่ายมาตอแยพวกเราก็ไม่อาจทำตัวเป็นลูกพลับนิ่ม เย่าเฉินในยิ้มกล่าวระดับกึ่งเทพยุทธไม่ถึงกับไร้เทียมทานก็จริงแต่เขายังมีอีกฐานะหนึ่งนั่นคือนักปรุงโอสถระดับหนึ่งของทวีปมัชฌิมของทวีปมัชฌิมนะครับนะ เมื่อมีฐานะนี้ต่อให้เป็นคู่แข่งกล้าระดับเทพยุทธพบเจอเขาก็ไม่กล้าวางอำนาจบาดใหญ่ ไปเถิดจบคำในเยาเฉินเนี่ยไม่พูดมากโบกมือวูบย่างเท้าเหยียบอากาศพุ่งโฉบไปทางส่วนลึกของทะเลทราย พายุทรายเหลืองที่หวีดวิวนะครับนะตลอดทางขณะที่เข้าใกล้รัศมีร้อยเมตรรอบกายเหยาเฉิน พันกระจัดกระจายไปเองและด้านหลังเหยาของเราเฉินนะครับ พวกเซียวเหยียนเนี่ยสามคนไล่ตามมาติดๆพายุทรายนะสุดสยองในในดวงตาของคนทั่วไปกลับเป็นไม่กลับไม่เป็นอุปสรรคนะครับนะสักนิดในสายตาของพวกเขา ฉะนั้นเนี่ยเวลาไม่ถึงยี่สิบนาที ทั้งสี่คนก็เข้าสู่พื้นที่ชั้นใน ของทะเลทรายนะครับจากนั้นเนี่ยติดตามเหยาเฉินขึ้นภูเขาทราย ที่สูงชันนะสูงลูกหนึ่ง รอเนี่ยเมื่อถูกคนนะครับนะทะยานขึ้น ภูเขาทรายเนี่ยกวาดตานะครับไปยังอีกฟากหนึ่งพันแววตนกเนี่ยผุดขึ้นบนหน้า เพียงเห็นนะครับใจกลางเนี่ยทะเลทรายนั้นตรงแอ่งกระทะของภูเขานะครับทรายสูงชันหลุมดำขั้วมิติขนาดพันฟุตนะครับกำลังหมุนวนเอื่อย แรงดูดมหาศาลแผ่พุ่งจากในนั้น ยามนี้เนี่ยเหนือภูเขาทรายนะโดยรอบมีเงาร่างที่ก่อปฏิปักษ์ด้วยกลิ่นอายสุดแก่งหลายสายโฉบวูบลงมาแล้วถลานับเข้ารูนอน หายวับไม่เห็นเงา นี่ก็คือทางเข้ามหกรรมการค้าพิเศษหรือ ถึงกับจัดสร้างห้วงมิติขึ้นมาโดยเฉพาะ ทุนหนาสมคำร่ำลือแรเห็นฉากนี้เสี่ยวเหยียนเนี่ยพูลมหายใจนะครับนะเบาๆพางพึมพำเห็นสีหน้าอัศจรรย์ใจของพวกเสี่ยวเหยียนนะครับเหยาเฉินเนี่ยหัวเราะตามด้วยโบกมือไปเถิด พอฟังเนี่ยพวกเสี่ยวเหยียนพยักหน้าทั้งสี่คนเนี่ยโยกกายนะวูบทะยานเนี่ยขึ้นภูเขาทรายสูงชันพ่วงวูบว่าไม่กี่ขาก็โผล่ขึ้นเบื้องหน้าหลุมดำขั้วมิตินั้น หลังจากทั้งสี่คนเนี่ยนะครับรู้ถึงที่นี่บริเวณโดยรอบมีเงาคนนะปาดมาเป็นระยะสายตาของพวกเขาเนี่ยมักจะหยุดชะงักที่กลุ่มของเซียวเหยียน ตบเท้าด้วยการจ้องมองไฉหลินเรียกเซียวยี่เซียนเพิ่มขึ้นอีกแวบหนึ่งแต่คนที่มาถึงที่นี่ได้ย่อมไม่ใช่ชนปัญญาเบาหรือปัญญาอ่อน จึงทราบว่าบุคคลระดับใดมีคุณสมบัติมาเยือนที่นี่ดังนั้นหากมีผู้ใดโง่เง่าไปต่อแย่พวกเสี่ยวเหยียนไม่ กาสายตาเหล่านี้เหยาเฉินไม่เคยนำพาใส่ใจยกเท้าเหยียบอากาศเดินเข้าหลุมดำห้วงมิติโดยมีพวกเสี่ยวเหยียนสามคนตามหลังไปติดๆชั่วขณะที่เข้าสู่หลุมดำพวกเสี่ยวเหยียนสามคนรู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงพลังลึกลับนะครับกวาดผ่านบนล่างพลังชนิดนี้มิได้ประสงค์ร้ายกับคล้ายการตรวจสอบชนิดหนึ่ง เข้าสู่หลุมดำเบื้องหน้ามืดมิดอยู่หนึ่งพริบตาตามด้วยสว่างวาบพร้อมกับเสียงดังจอแจโรคที่เห็นตรงหน้ากลายสภาพเป็นเมืองเล็กเมืองเล็ก เล็กๆน้อยๆนะเมืองหนึ่ง เมื่อแหงนคอมองท้องฟ้าของเมืองนี้กลับเป็นสีเทาขมุกขมวย ในความสลัวนะครับมีคลื่นไหวสะเทือนที่ค่อนข้างรุนแรงแผ่กระจาย นะครับ นี่ก็คือเมืองนะครับห้วงมิติ สถานที่จัดงานมหกรรมการค้าพิเศษที่นี่ไม่ใหญ่โตโออาเท่าพิภพกู่ก็จริงแต่ใช้นะเป็นสถานที่ซื้อขายถือว่าเพียงพอเยาเฉินเนี่ยมองดูนะท้องถนนที่มีผู้คนเนี่ยกวักไกวพางยิ้มกาว พวกเสี่ยวเหยียนเนี่ยสามคนพยักหน้าสามารถบุกเบิกขั้วมิติผืนหนึ่งเป็นสถานที่จัดงานเช่นนี้แสดงว่าทุ่มทุนมิใช่น้อยแม้ขั้วมิติแห่งนี้ไม่ใหญ่โตแต่ใช่ว่าใครๆจะสร้างออกมาได้ เดินดูไปก่อนแล้วกันที่นี่เนี่ยแทบไม่มีของกระจอก ส่วนใหญ่เป็นของดีที่หาได้ยากทั้งสิ้นเยาเฉินเนี่ยบอกยิ้มยิ้มจากนั้นชักเท้าเดินไปยังถนนสายหนึ่งพวกเสี่ยวเหยียนตามติดทันใดด้วยสีหน้านะสนใจใคร่รู้สายตาเนี่ยกวาดมองสองฝั่งถนนไม่หยุดหย่อน สองฝั่งถนนมีแท่นหินเรียงรายเหนือแท่นหินเนี่ยรอยคว้างอยู่ด้วยม้วนคัมภีร์และขวดหยกตลอดจนอาวุธและของจำพวกแก่นอสูรบนสิ่งเหล่านี้ เรืองแสงอ่อนจางสะท้อนเห็นว่าไม่ใช่สิ่งของทั่วไป ด้านหลังนะครับแท่นมีคนเนี่ยนั่งขัดสมาธิคนเหล่านี้ล้วนมีกลิ่นอายแก่งก้าวชัดเจนว่าเป็นบุคคลจำพวกมิพึงตอแยเท้ายมทูตทักษะชั้นดินขั้นสูง เคล็ดมหาวัดเขาเรียกว่าวัชระ เคล็ดวิชาชั้นดินขั้นสูง โอสถจำแรงกายโอสถระดับเจ็ดชั้นสูงโสมวิญญาณโลหิตหมื่นปี สินค้าสารพันละรานตาระดับความล้ำค่าหายากของบางสิ่งเนี่ยต่อให้เสี่ยวเหยียน ตาบะแข็งกล้ายังไงอดนะครับร้อนระอุในใจมิได้ไซรินกับเซลอี้เซียนด้านข้างยิ่งตื่นตาตื่นใจ นะครับเยื่อวิญญาณแก่นพิภพโอสถที่หลอมสร้างด้วยวัตถุดิบชนิดนี้เนี่ยสามารถเหนี่ยวนำสายฟ้าโอสถหกสี เสี่ยวเหยียนกวาดตานะผ่านกองสมุนไพรที่แผ่ซ่านพลังงานอันน่ากลัว นะครับนะ แล้วก็เขาเรียกอดสูบไอเย็นในใจมิได้คิดไม่ถึงนะที่นี่เนี่ยยังมีเจ้าสิ่งนี้ด้วย ถนนไม่ยาวนักแค่ไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นเมื่อเสี่ยวเหยียนเนี่ยพบว่า นะครับเดินถึงสุดทางแล้วค่อยถอนสายตากลับมาด้วยสีหน้าแบบสะทกสะท้านรำพังถนนเส้นเดียวก็มีสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยหวั่นไหวไม่ต่ำกว่าสิบอย่างแต่หวั่นไหวส่วนหวั่นไหวของเรานี้เนี่ยไม่มีประโยชน์ต่อเขามากนักฉะนั้นเนี่ยเสี่ยวเหยียนสอบถามนะสองสามคำก็เลิกล้มแผนการแลกเปลี่ยน พ่อค้าหัวหมอเหล่านี้เนี่ยเรียกราคาสูงทุกราย ถอนใจอย่างผิดหวังนะเล็กน้อยขณะเสี่ยวเหยียนเนี่ยจะลากไฉหลินเดินลึกเข้าไปในเมืองกลับพบว่าอีกฝ่ายจู่ๆชะงักฝีเท้าจึงอด งุนงงมิได้รีบมองตามและได้สายมองตามสายตาเนี่ยนางไป ที่แท้เป็นหินเจ็ดสีก้อนหนึ่งขนาดประมาณครึ่งกำปั้นบนหินผิวนะครับเขาเรียกว่าบนพื้นผิวเนี่ยมีลวดลายแจ่มชัดเจ็ดเส้นและมีพลังงานแปลกๆอบอวล หินแร่เจ็ดสีเสี่ยวเหยียนเนี่ยนะครับขมวดคิ้วเล็กน้อยพอจำแนกได้ว่าสิ่งนี้คืออะไรก็กระจ่างแจ้ง ในความคิดของชัยหลินทันทีนะครับหินแร่เจ็ดสีที่ว่านี้เป็นหินพิเศษที่กลายพันธุ์ได้และยังเกี่ยวข้องกับนาคารุ้งเจ็ดสีด้วย นะครับนะ ว่ากันว่ามีเพียงสถานที่ตายของนาคารุ้งเกินฟ้าถึงจะมีโอสถเขาเรียกว่ามีโอกาสนะครับปรากฏหินแร่เจ็ดสีชนิดนี้และหินแร่เจ็ดสีที่ดูดซับนะครับน้ำเลือดของนาคารุ้งเกินฟ้าจะก่อเกิดพลังงานนะครับที่แปลกประหลาด ชนิดหนึ่งเนี่ยและพลังงานชนิดนี้นะครับก็คือยาบำรุงชั้นดีสำหรับนาคารุ้งกลืนฟ้ามิน่าชัยหลินถึงหยุดชะงักเมื่อเห็นมัน นะครับเสี่ยวเหยียนนะก้าวเนิบๆนะเข้าไปชำเลืองมองแท่นหิน ผู้สูงวัยน้ำหน้าสู้คนหนึ่งเนี่ยกำลังนั่งขัดสมาธิอย่างอ่อนระโรยโรยแรงมิได้ส่งเสียงทักทายนะพวกเสี่ยวเหยียนเดินมาหยุดตรงหน้าท่านผู้เฒ่าหินแร่เจ็ดสีนี้แลกเปลี่ยนอย่างไร เสี่ยวเหยียนไม่ถือสาเพียงยิ้มถามนะครับนะ ได้ยินคำพูดของเสี่ยวเหยียนเนี่ยผู้สูงวัยนะครับหน้าสู้คนนั้นเนี่ย เหลือกตานิดหนึ่งกล่าวได้เสียงเฉยชาโอสถระดับแปดที่มีสายฟ้าโอสถสามสีขึ้นไปสองเม็ด ไม่แพงไปหน่อยหรือเสี่ยวเหยียนนะครับร่ายมือเนี่ยบนหินแร่เจ็ดสีนะครับก้อนนั้นเนี่ยเจ้าสิ่งนี้แม้หายากแต่ก็ไม่ได้ยากถึงขั้นนั้นที่สำคัญคือคุณค่าของมันมีขีดจำกัด มันเพียงมีประโยชน์กับนาคารุ้งเกินฟ้าคนอื่นได้ไปก็หามีประโยชน์อันใดมิก็หานะครับประโยชน์อันใดจากมันไม่ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยมูลค่าของมันเนี่ยไม่ควรนะครับ ไม่ควรกับโอสถระดับแปดที่มีสายฟ้าโอสถสามสีขึ้นไปสองเม็ด เย่าเฉินเนี่ยยืนกอดอกอยู่ด้านหนึ่งนะครับกลับไม่ได้สอดคำนะครับเรียกว่าเออสอดมือเพียงยิ้มปีนะครับมองดูเสี่ยวเหยียนต่อรองราคากับผู้สูงวัยหน้าสู้คนนั้น ติว่าแพงก็ไม่ต้องแลกผู้สูงวัยหน้าสู้นะครับตวัดเสียงเนี่ยกล่าวอย่างไม่เกรงใจ เสี่ยวเหยียนได้แต่นะครับกอกตาไปท่าไปกับท่าทีของอีกฝ่ายนะแต่ไม่ถึงขั้นระเบิดโทสะประสบการณ์หลายปีที่ผ่านมาหากเรื่องเล็กๆแค่นี้ยังทนไม่ได้เช่นนั้นเนี่ยการเคี่ยวกรรมนะครับก็มี นะครับความเคี่ยวกรรมมิเท่ากับเสียเปล่าเลยหรือขณะเสี่ยวเหยียนตั้งใจจะเจรจาจากฝ่ายต่อใช้หลินกับฉุดมือเสี่ยวเหยียนนะครับนิ้วมือเรียวสวยเนี่ยที่เย็นนะครับนะเล็กน้อยขีดคำว่าซื้อบนนะฝ่ามือเสี่ยวเหยียนเสี่ยวเหยียนเนี่ยงุนงงเล็กน้อยนะครับกับการกระทำของชัยหลินเขาทราบดีชัยหลินไม่ใช่สตรีไร้สมอง นำซ้ำหินแร่เจ็ดสีแม้สูงค่าแต่สำหรับนางแล้วไม่ได้สลัก นะสำคัญปานนั้นทว่านางกลับยืนการทั้งยังแอบเขียนใส่มือตนแสดงว่าต้องมีเรศนัยบางอย่าง นะครับการนั้นก็ตามเสี่ยวเหยียนไม่ได้เปลี่ยนท่าทีในทันใดยังคงรบเร้าคู่สูงวัยหน้าสู้คนนั้นจนกระทั่งอีกฝ่ายเริ่มรำคาญเขาค่อยโยนขวดหยกนะครับ ไปให้พร้อมกับ หยิบนะครับหินแร่เจ็ดสีมาแล้วฉุดไฉหลินเนี่ยหมุนตัวพังงะไปเห็นเสี่ยวเหยียนจู่ๆนะครับตกลงเนี่ยโดยง่ายผู้สูงวัยหน้าซูบงุนงงวูบหยิบขวดหยกตรงหน้าขึ้นมาตรวจสอบดูอึดใจถัดมาต้องขมวดคิ้วมองดูเงาหลังของพวกเสี่ยวเหยียน ไม่ทราบเพราะเหตุใดเขารู้สึกตังหงิดใจพิกลหรือคราวนี้ข้าดูผิดแต่นั่นเป็นหินแร่เจ็ดสีชัดๆเจ้าเด็กนี่ชั้นไหนผู้สูงวัยหน้าซูบพึมพำนะอย่างค้างคาใจแต่พอกังขาของเขาเนี่ยเห็นได้ชัดว่าไม่มีใครมอบคำตอบให้ หลังเดินผ่านนะครับหัวเลี้ยวเซียวเหยียนเนี่ยค่อยหยุดเท้าและโยนหินแร่เจ็ดสีให้ชัยเหรินเจ้าสิ่งนี้มีปัญหา เยาเฉินเนี่ยและ นะครับเซียวยี่เซียนเนี่ยมองชัยหลินอย่างชงเขาเรียกว่าฉงนใจนะครับเช่นกันพวกเขาตรวจดูหินแร่เจ็ดสีอย่างละเอียดกลับไม่พบว่าผิดปกติใดๆเอิมชัยหลินเนี่ยรับหินแร่เจ็ดสีไว้ยิ้มกล่าวว่าคนทั่วไปรู้แค่ว่าสถานที่ตายของนาคารุ้งเกินฟ้าเนี่ยมีโอกาสเกิดหินแร่เจ็ดสีกลับไม่รู้ว่าสถานที่ใดก็ตามที่มีนาคารุ้งเกินฟ้านอนตายอยู่นะอยู่นับร้อยตัวขึ้นไปตรงนั้นจะมีโอกาสเกิดหินแร่แปดสีหรือกระทั่งเก้าสีเพียงแต่นาคารุ้งเกินฟ้าตายในที่เดียวกัน เป็นร้อยตัวคือเรื่องแทบจะเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นแหละคนทั่วไปไม่เพียงรู้ว่ามีหินแร่เจ็ดสีแต่ไม่รู้ว่าเหนือเจ็ดสีขึ้นไปยังมีแปดสีกับเก้าสี นะครับนะ และนาคารุ้งนะครับกลืนฟ้าขั้นสูงสุดก็ไม่ได้เรียกชื่อนี้แต่เรียกว่านาคานพเก้ากลืนฟ้าเพียงแต่ในเผ่านาคานะครับกลืนฟ้าดูเหมือนจะมีเพียงนาคากลืนฟ้าที่สายโลหิตเข้มข้นนะเท่านั้นที่บรรลุถึงเขตขั้นนั้นได้นี่คือความทรงจำที่ไหลเวียนอยู่ในสายโลหิตของนาคาเกินฟ้าคนทั่วไปหรือจะต่อหรือนะครับต่อให้เนี่ยเป็นพวกเจ้าก็ไม่มีทางร่วงรู้ ได้ยินคำบอกเล่าชัยหลินเนี่ยไม่แต่เสี่ยวเหยียนกระทั่งเหยาเฉินนะครับนะยังอัศจรรย์ใจเห็นได้ชัดว่าไม่เคยได้ยินความลับเรื่องนี้มาก่อน มิน่าถึงมีแต่เจ้าที่มองออกเสี่ยวเหยียนเนี่ยสายหน้ายิ้มขืดกล่าวอย่างสนใจแล้วหินแร่ก้อนนี้เป็นแปดสีหรือเก้าสีกัน ชัยหลินเนี่ยกรีดเล็บนะครับบนเขาเรียกว่าเออ เขาเรียกกรีดเล็บนะครับบนปลายนิ้วเนี่ยเลือดสดหยดหนึ่งนะครับร่วงใส่หินแร่เพียงเพียงเห็นถัดจากลายเส้นที่เจ็ดนะครับบนเนี่ยคือเขาเรียกพื้นผิวนะที่เรียบลื่นเป็นเงานั้นปรากฏลวดลายเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเส้นอยากรู้ว่าหินแร่นี้มีกี่สีต้องใช้เลือดของนาคาเกินฟ้าหินแร่แปดสีเห็นเช่นนั้นเนี่ยเซียวเหยียนเนี่ยนึกเสียดายหากเป็นหินแร่เก้าสีคราวนี้ชัยรินจะได้กำไรมหาศาลแน่นอนเขารู้ว่าตัวเองรวบเกินแปดสีก็ถือว่าไม่เลวแล้วหากใช้สอยอย่างเหมาะสมจะเป็นผลดีต่อพลังฝีมือชัยริน อย่างไม่น้อยอย่างไรพลังฝีมือที่แฝงอยู่นะครับในเจ็ดสีกับแปดสีก็ต่างกันราวฟ้ากับดินเอิมถ้าตาเฒ่านั่นเนี่ยรู้เข้าได้กระอักเลือดแน่เยาเฉินในยิ้มกล่าวไม่คิดเลยว่าจะโชคดีมีชัยตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้างานมหกรรมครั้งนี้ ไปเถิดข้าจะพาพวกเจ้าเนี่ยไปดูของวิเศษแท้จริงสิ่งที่พวกเราเนี่ยต้องการอยู่ที่นั่นแล้วนะครับนะ เยาเฉินเนี่ยโบกมือจากนั้นเนี่ยหมุนตัวเดินนำไปยังอีกฟากถนนเซียวเหยียนเนี่ยและเซียวยี่เซียนตามไปทันทีชายเหรินซึ่งอยู่รังท้ายรูปไร้หินแร่แปดสีเบาๆแล้วเก็บลงแหวนทว่าจังหวะนั้นเองหลังรายที่แปดกลับปรากฏนะครับริ้วรอยเล็กๆที่บางมากเส้นหนึ่งอย่างเงียบเชียบ ก็คือสรุปนะครับมันได้เก้าสีนะครับนะ เออเจ็ดสีไม่เอานะครับเอาแม่งเก้าสีไปเลยโอเคแล้วเจอกันนะคลิปหน้าขอบคุณครับ